ครับ เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ของไทยในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ช่วยปกป้องคุ้มครองให้แฟนคลับของคุณยุทธนา ผู้ชมรายการ เป็นเงินเป็นทองนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ร่ำรวยก้าวหน้าขึ้นทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
ตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญรวมชาติตักบาตรรวมขันกันเลยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ ไปส่งน้ำพระนะวันสงกรานต์กันเลย ตอนบ่ายเราเริ่มกีฬาเล่นมอนตอนมาเล่น